เจ้าจะได้ชาวลานเจ้าจะชองล้านที่นี่สิบแปดลานก่อนได้บอกดูชาวโกงเนาะ <c oughs> เป็นเมียไอ้บ่เ <c oughs> จ้ายิ้มเชละ่ะบอสตอนตามเจ้านะ่ะยิ้มเลยยังขัน <c oughs> ยิ้มเลยเชยลแล้ว <c oughs> พอมาโบกกระโดดหน่อยในเท้านะ่ะข้อศรีวา่าบอสเอารถลูกช่าเจากนะข้อไปวยแล้ว <c oughs> ตีนี้ก็ได้บ่ <c oughs> ได้อ๋อได้ขุดไหนหมดที่นี้คารองได้ขึ้นว่ามีแต่เพลงในที่นี้คารองนี่ ผู้สาวมาเพิ่มอีกผู้นึงแล้วเฮานี่มาแล้วผู้สาวบันชวนผู้สาวสบายดีสบายดีเสาวอย่างอเจ้าน่ะเสาวอย่างเจ้าน่ะชื่อโน้นไรชื่อแลดชื่อแลดอ้าววันนี้ครบหน้าครบตาสองสาวสวยสบายดีจ้าสบายดีไปนั่งใกล้ๆกันเน่นั่งใกล้ๆกันเน่มีเงินเด้อยากให้เด้ยล่ะวายกันง่ามงามเพี่หน้องเจ้าชื่อสาวแลดเนาะ นอนน้ำกันสองคนบ่หรือว่าสามคนสองคนคุเจ้านอนน้ำกันเนาะโดนแล้วบ่ได้เห็นกันขี้หอดหลายเด้อขี้หอดคือกันบ่อายบ่ขี้หอดขี้หอดคือการอุไรอายุเท่าไรเท่าไรเจ้าชาวเลยอายุเจ้าจักปีสิบห้าสิบห้าสาวกบด้จ้ะสิบห้าส้าามกันเลยโอ้สามชิปอายุเท่าสองคนสองคนเนี่ยสามชิเป็นผู้สาวเฒ่าเลยเนาะสิบแปดปีเด้อแม่นบ่เนาะคันสิบแปดปีนี่เป็นผู้สาวเฒ่าเนาะเขาเบาเนาะ เขีบบานนอกเฮาทุกคนเลยกินข้าวกินน้ำเลยเบาสาวเลดสาวแลกเดี๋ยสาวเลดเจ้าแลดแลดเนาะอ๋อสาวแลดสาวเซ็กไปใส่เมื่อนี้เอ้อเจ้าเอาพัวแล้วฮะไปเสียเาไปเสียเาเจ้าคือไปไปเี้เจ้าเมื่อนี้ไปเลี้ยงแบบ่ะอ๋อไปแต่ละมือนอนเลี้ยงแบบตลอดเลยเป็นสาวโสดคลิปนี้ขยันหลายทุกคนเลย เลี้ยงแบสวยวิยกี่พอแม่แบจากโตซองโตปพูดีไว้เห็ดดองเจ้าเลยมาเจ้เอาผัวไปเห็ดีดเคยบอกเขาเอาบเห็ดีดบอกแถวนีนเคยเนาะกบม่งูเลยเห็ดแบเนาะเบก็ได้เนาะก็คืองวนี่จำจำเม่ดมี่ไปกินจะซื้อขันวอยี่จำได้เห็ด้เป็นการกันจะพี่ผู้ไทยเห้างูมูเบะนี่จำได้ เฮาแบะกับอะไรมืมีอกัมูะมีอตะมูอกบควายไรควายมุ้งแบะจำได้อ้าวเมื่อนี้ยสาวสวยทุกคนเลยสองสาวเมื่อนี้น้องน้องฮูบอกว่าเฮามาเยี่ยมยามสาวกบมฮู้บปล่าอ๋อป้าช่วงนี้ก็ช่วงหน้าพฝนนอนกันนอนเนาะนอนเว่นี่เจ้ากันอนใช่ไหมนอนเว่นเนาะมันนอนมันนอนม้วนได้ฝนตกได้เฮากัยังนอน ชาวโกกมนจังไดเวลาว่างบางโมีเวียวเนี่ยก็นอนแลยทุกคนอีู่บามาห่ามันจะค้นหรอวะก็เลยแล่นมาหูบอแม่นายชาวโกกไปนหาหูบอบอหูมาเห็นละล่อขนาดนี่นี่ไม่ได้ใช่มุกนั่นนี่ใช่มุกเคยตะโวยเข้าไปแห้งโลอวะนนี้นี่จะเบิ่งหนึ่งมุกแดงๆนี่ใช่มุกแห้งลอเดจลก ตอนไหนกระดองเจ้าชื่ออยู่บ่ตอนนั้นจะบอกตอนนั้นะนะยังชื่อยู่บ่ตอนไหนฮะตอนไหนลืมแล้วลืมแล้ว,ลลวโอ้จะบอกเมื่อนั้นสามสิบล้านถ้าผู้บ่าวโอมีผู้บ่าวคอคือจะรุดหายสาวล้านก็ได้จะบอกมื่อนั้นคือรุดไว้แค่เขาบเท้าในคอจะรุดเลยร <c oughs> <c oughs> ุดก่อนเลยแต่สาวกุ๊กนี่มันแปลกเลยสาวเล่ยกระดองห้าสิบล้านคันผู้เบามีเงินให้รุดให้รุดให้รุด หกชิล่าเราจะรูดป้าแองไล่ขึ้นอีกบัาสิคนตาโต้งแล้วได้บัตรไหนคนตกหามเนาะมาเนี่ยคน่าอากาศมันก็มืดขึ้นทุกคนติดกาอังคัมเมนตกันอ่ะคนตกนี่ไอเนื้อโมไดนี่ให้อ่านได้บ่เฮือนเจ้าบ่ไอรี่บอกเนาะเจ้ากุ๊กนี่ นอนได้ยืดว่าคันให้อ้ายนอนนี่ให้อ้ายนอนยื่ใสตะรางบ่ฮะอยู่ตะรางบ่อยืดเอานี่เลยมีผ้าห่มหหาบ่มีบ่ผู้บ่บ่โอ้แม่น่ยไอแม่ไอแม่จะให้ที้ก็ได้ให้บ่ออ๋บ่มาบาดเจ็มาทางไหนคือนอนได้เนาะโอ้มาถึงเรื่องไรไทยเรื่องพินอ๊อตในไอแม่จะเสียวบอกโอ้เอาผู้บ่าวมาแล้วมันบวกเกี่ยวเลยเนาะไอเจ้าบอลนี่บ่ ฮะไอ๋บ่น้องโยน้องใหญ่กว่าเอือยเนาะเอาไม่ได้ไงเมื่อนี้กะคุนตกหามน้องมาว่านอนได้อยู่เฮือนน้องเพราะว่าเมื่อนี้เขาอ่าสิกลับได้หรือบ่เพราะว่าฝนฟ้าอาจะมันมันขึ้นตลอดพี่น้อนมีบอลนั่นนะบ่มีบอลน้ำท่วมบ่ดห้างบ่กขันทุกโตแก่ฮวยชงฮวยนีแน่นอนเลยเนาะฮวยในกลับบ่ได้อ๋ออะสับกบ ไอ้อออสิทำวา่าย่างสองเดือนกับสิฮอดอายุสิบหออกแล้วแม่เห็นบ้าน<ม>อ๋อน้องฮุกวันเกิดนอกมือมึงวันที่ใดเดือนใดคนเกิดเดือน,นสิบเอ็ดโอ้เคยปีไหนจะวันเกิดบ่เดือนสิบเอ็ดปีชวงวัชโรคคุณจะฉีกเกิด <c oughs> อ๋อมาเกิดเนาะถามว่ามีเงินเนาะ<ม>อ๋อทุกคนเลย ยังยัง2เด e ือนเพิ่นว่าเดอน2 3เด e ือนก็สิฮอดวันเกิดแล้วเมื่อหน้าถ้าเฮาถ้าเฮาวันเกิดเจ้าจะไปหา5อยหลายๆโลด <c oughs> เดียวค่สิไปจัดให้เจ๊เจ๊อ้ อิงอ right, ิงจ uh ุนะฮะเหมืนเหมือนิคกี้เออปีนอะไรเออแน่นไหมปีนข้างจะป่าปีนป่าผู้ชายอะไรคนแห้งโต๊กนี่แต่ก็มีเสียงคนกับประจ้าเขากองนี่นี่ยินดูเพรเสียงห่าว่ิบอ่น้องไม่ได้ทำงานบอไม่ได้เรียนก็น อาเสาเสากคกเสาเล็ดมือนี้เอฟซีคอทามเจ้าว่าน้องๆโซ่งคนนี่บอได้ทำงานบอบอได้เฮียนหนังสือบอบอดดี้เฮียนเนี่ยบอเอ,อเป็นยังคือบอดด้เฮียนหนังสือดูมีเงินฉันเสาเลดดิ้วดูมีเงินอ๋อก็เลยเอาห้องเฮียนเจ้าเฮียนจบห้องไหน .4 ป .4 สี่เสาโคก,ก,กดิ้ก่ โอ้แต่จะอ่านภาษาไทยได้แล้วาอะไรเฮียนจบแล้วก็ออกห้งเฮียนเนาะก็คือสาวเลดหลังจากเฮียนจบปรีแล้วก็คือมีจะเป็นเลี้ยงเบได้ค่าอยู่บ่อเบนะได้เงินอยู่บ่บ่เลี้ยงเลี้ยงฟรีได้มีจะได้ชงตู้โอ้ยพี่น้องเลยออกห้งเฮียนเพราะว่ามีไฟเลี้ยงเบเนาะเจ้าเนาะสาวกรออกเฮียนบ่มีไฟเอาเอาล้านเพคุนวะ โอ้ยพี่น้องไอ้เคสนทนาบัญหาเบ็นียล่ะทุกคนเลยบ่มีเงินบ่มีคขามยนต่อก็เลยออกพี่น้องออกคาผู้จะม,มีผู้เอาจะได้บอกเอาได้สิบห้าปีกันเนาะคือผู้เอาแตงมือก้อนน่ยจะปีก็ชาวเนาะก็ชาวดอนนะสิบสี่ปีแล้วมู่เจ้าได้ชาวดอนสิบสี่ปีคลายบัตรเดบคาดองสามสิบห้าล้านนะยังบ่รู้เขาบูเไไดมาทงนเนาะยติน,นีคือเก้าสิบเก้าล้านมือไดเขาสิใจเนาะแล้วเลยตันตินีแล้วแล้วเลยทุกค,คนเลย เจ้า <One> ก <input> right? ับที่นี like ่ก็ได้บอกได้เจ้าจะได้เช่าลานจ่ายแช่องลานที่นี่18ลานก่อนได้บ่โอได้ได้แสดงว่าใจดีลายเดอรเห็นไปเห็นมาในชิโตะว่าโบจ่ายเลยก็ได้นี่จีโบจ่ายจะกีบเลยแถวโคกก็ได้แถวโคกที่นี่ก็ได้บ่ได้อ๋อได้ขุดไหนโอที่นี่คารองได้ขึ้นว่ามีแต่เพลงในที่นี่คารองนี่ สิมีกิ่งก็มีคือกันเนาะมีนี่เนาะบ่แม่นเจ้าเว้าสิซื้อบ่ย่านผู้ใหญ่ผู้บ่ให้ติดพ่อแม่เจ้าบ่ให้ติดจังได้บ่เขาก็ให้ติดกันบ่ได้เนาะคือสดอนอย14ปีอพัวเลยเด้เฮ็ดนีได้ยัง19ล้านยังหลาย้ก็คว่าเบิ่งงานดองดอก็คือเขาเจ้าเอางัวเบบเบิบมินเอางัวตัวเองเนาะมากินเนาะเอ้าอคิดว่างัวมาได้ทางเจ้าบ่าวพุ่นทางฮาก เพราะว่าทางเจ้าบ่าวพุทธิเจ้าบ่าวมัดหับตอนแต่ทางพายเจ้าบ่าวบูดเอามาเนี่ยก็เลยอีเมย์ออกตัวหนึ่งฉันก็แคกมาหลายเลยดว่าเงินที่เจ้าให้แล้วประมาณเท่าไหร่หกล้านเาถามมาก่อนนะให้ก่อนหรือตอนตอนไปขอเนะแม่นบ่ล้านหมดแล้วหมดแล้วตอนนั้นเมื่อแต่เมืแต่ตอนเมื่อช่วงพุ่นสุ่ยแปดแบบหมดเงียบอยากให้ตัด เจอติณีเจอไม่ติณีเนาะลายคนขอติดนีเนาะตินีได้เนาะบ้านเฮาเนาะเฮาเอาคำคำกับบะมีบ่บ่มีมีแต่เงินติณีแช้ป์แต่ตินีอีกตินีมาเจอก็บขึ้นหลังจากให้เงินแหละชุ่าคือคดองซาวเลดนี่ได้ซาวรานชุบาคอยคอยมีเงินหาร้านจีบคอยให้ก่อนหาร้านจีบเจ้าก็เมื่อเลยบ่อนำคอย เมื่อเลยเเเมื่ออลลยาแ้วหลังจากเงินติดนี่นี่เมื่อเช้าชาวโคกคนมีนี่ต้องส่งคันบุญเมื่อเมื่อม่บ่อยโอ้มันเป็นไอ้ชิจายก่อนเนี่ยเมื่อเลยนี่โอ้ทุกคนเนี่ยบ๊อบตาฮชิจายก่อนเฉเอาเมื่อสองคนนี่เอาเลยติดนี่ไรจ่ายก่อนหน่อยนึ่งจ่ายก่อนเฉียวเมื่อเลยแปกเลยทุกคนในติดนี้ได้ขอดองเขตนี้ไอ้ชิพอดเน้อยู่ประมาณสองปีชาปีครันว่าไอ้พอดบวายนะให้เมถาวมาเอาขึ้นพอยมาบอกรถเมถาวรนะเพราะวะนั้นเอารถลูกชาบจนพอดบวายแล้ว รุ่งเฮงเลยจะรุกบุลาไลฮะอันนี้แนวไหนเป็นนะโอ้เบ็ดกันยังตีตัวไรเหรอโมซุนไลโมบันเจ้าเต็ดนี่เนาะขะดองเนาะเต็นี่ได้เอ้าไปะใครมาแสดงไงก่อนแสดงหมู่บ้านนี่มีแต่เจ้านี้ขะดองมืดมีแต่คนได้เป็นเจ้านี้ทั้งะมืดเออเป็นเจ้านี้มืด เันกษ์พมาจูโอ้ชื่อเด้อเจมือหนาเด้อเอาพัวเลยบอกให้พัวตันนี่เด้อตันนี่แหละโบได้ลี่ทัานท่นเวลาพระเจ้ายังเอาพัวเลยท่นเขาติดตีนห่ือยาแล้ววันนี้เด้อโทรหาคอยรถโทรหาไอรถวันนอไอมาเอาไอโบติดอีกเซมุว่าเขายอดใจชื่ออยากติดนะมุบานนองนี่ชุดว่าควายมีเงินชุดว่าเจ้าจะได้ซาลานควายมีเงินหารานกีด สมมติว่าคันคอยเอ่อว้ากับเจ้าว่าคันคอยบุมีเงินติดหนี้ย่างยังสิบห้าล้านนี่เจ้าเลิกเลิกการน,นี่เลิกได้บ่หรือว่าจังไดๆๆๆๆๆไม่ได้เลิอกอ๋อคันอ่อยไม่ใายก็ต้องไปเลยโอ้ทุกคนไปเพราะว่าทางพายเจ้าบ่าวมีเงินเนาะออเอาเป็นคนหักเลยเด้อหักกันเลยเด้อเลิกกันอะไรอีกสุดท้ายเนาะโอส้สมพลเนาะทางพายเจ้าบ่าวเป็นนี่ได้เนาะ เกมเกมเกมไมเดอร์พี่น้อง <c oughs> โอ้คนก็แห้งข้าแห้งข้าบา้านขัดฝนตกน้ำลายไปช่อนปลาใช่ไหมเฮาไปบอก <c oughs> ปลาลายบวแถวบ้านเจ้า <c oughs> บวชแถวแรกปลาลายบวแถวบ้านเจ้า <c oughs> จะไปช่อนหมดไหนี่หมได้ <c oughs> ไปขัดฝนตกจะพาไอไปเด้อไอชีคือค <c oughs> ู่ <c oughs> จะเป็นผู้ช่อน อ,อ๋อเกืิบล้มเลยครรบฝนตกในเจ้าสินเลียงเบนอะไร่อยไปเลยเดี๋ยวมาไปเกี่ยงยามาให้มันแม่ทุกคนฝนตกแล้วนี่เอาเชียนอะไรทางกลับเ่าเจอยนี่น,น้ำท่วมทางนม,นม่เนเมื่อไร่แล้ว นอนบ้านผู้ชาวเอาเลยมะเหล็กนี่โอ้สมองคีเนาะซอยกันเนาะเนาะคือวิ่งทงะยานแบบนั้นคือโบวอิ่งท่างขวางแบบนี้เออ,เอ,อแบบนี้นจะต้องเทม,ไม,กกมไม้ใช่ก้อนมันฮักแท่งไม้เช่นนี่เหล่าไม้แท่งใช่แท่งใช่นะมันฮักลงมาได้กินได้ขาดพูดลงทันแล้วชีแห้ไงไอไปใช้หมองอยู่ทะเลพุนนบนว่านนี่ แท่งไม้ไสกรอนชาเลตแท่งไม้ไสกรอใช่แล้วมันหักในปิงเล็กบุ้มมี่เออเออเออเอาไม้นี่ก็ได้แต่ว่าต้องแท่งไม้ไสกรอ không thấy là bà này katuku có duy thương ngân hai mày nhắc sạch ngân hai là thương ngân hai duy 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 hai duy thương ngân hai duy thương ใกล้จะชุกระบวอเช้ายัางเทือเราปีงจะปีงเนาะยังอยู่จะปีงนี่ยัอยงอยู่โฉงยังอยู่สามเลยทุกคนมีปลาทะเลนเนยลยแต่กระปาตัวน,นั้นแต่ปลาถึกโตงที่พี่น้องเพิ่นมาให้เมื่อกี้นี้เจ้าก,ก็ได้บ่มีบม่โตงเจ้ากระบอกมีมีพี่น้องมาให้คือกันบ่ชาวโคกในช่องเทือดนะครับมาให้แต่เช้าอีกเทือนึงก็มาให้อีกกำลังอีกเทือนึงได้หรอปะ ใกล้จะชุกแล้วตอนนี้นชุกไหวปลานะต้องหลายมันฮักปลานันฮักไหวตอนนี้ก็คือเวลาชีวิตโมงกว่าแล้วทุกคนสาวๆบรรดาสาวๆกับทีมงานเขากำลังปีงป่าเข้าอมยังเช้าในเจ้า ได้อาหารนะนกไ,ม,นไม้โอ้มาแต่โนกไม้เนาะโอ้ชาวโคกมาพื้นมาเลยพื้นเจ้าลายหาไว้ในตารางเนาะคั้นเวลามีงานเฮ็ดดอกเฮ็ดอย่างนี้สบายเลยอ่องมาใช้ได้บอกม,มาได้ชุดลายก็เห็นนี่เวลามีงานมีอยังพื้นเต็มตารางอยู่ก็นอย่างไปหาพื้นไม่อีกบ่ไปหาไม่บ่เอาพื้นยังก็ได้เอาพื้นในตารางบ่ได้บ่ แต่ไปหาไหมโอ้เห็นเห็นบันดาลูกเพิ้งไอ้น้องเขาไปช่วยกันหาพืชด้เวลาไกลยังมีหอนงานดอกนะทุกคนแถวพืชในตลรางเต็มยูหักบัเอาหักได้มันหักได้อัางเปิ้ลอากันปลาทูอัางเปิ้ลที่ย่ออูยสีเท่ะให้มันชุกก่อนปิ้งเทล้าน สองชาวมีแต่คนง,งามๆปลาลเล็กสิบเอ็ดนี่แล้วระบ่บันนี่ต้งปิ้งเนืงอบุชุกอยู่ทางนี้ใครได้เนาะเออเจงอ้ข้าเสกุกจะเข้ามาตัานทา่างเราเสกุกป่าเจ้านีนเจ้าคือบุกเข้าตู้มันเน่านี่ เลียรเจลเดียวเีนี่ตุ๊กเลยโอ้ากินเป็นตะกินคักบาานีลมีปลาทะเลกับปลาอยัางไปน้ำจืดบะอาพี่น้องอันนี้คือสูตรเจวของสาวกกเจวผ้าผ้าบ้านเราเลยบรมีฝักเลยเนาะใส่ใ่น้ำเปล่ากับบางหน้าบีบเข้าไปกินไปเลยทุกคนเขียบ้านทำบบนี้แหละพี่น้อง อะไรช่นเมื่อชาวแตกวุนว่นๆไปแล้วแบบนี้เฮ้นนยยังกอนไรนะเจ้ามาให้ยังนำนะน,นำลังมือบอ่นนี้บ่โอ้พีนน่น้องแค่สัตว์มดอินบ่ทีิที่ข่าวว่ได้ก็คือนำลังมือเลยเวลาเอาพินเข้าพินตามเป็นบอพี่น้องก็จะาโอ้เกือบลมเอานำลังมืออีก ปลานี่มันเน่าไว้เด้เออปลาต้นปลาโต้งตายตายอยู่น้ำถึกน้ำนิดหนึ่งกะตายออกลืงหมเลยโอ้ยนมันเข้าตอนนิดนึงเหมือนกับน้ำแห้งน้ำชัดเข้าโต้งนะเข้าดีกว่าตายหมดเลยปลาโต้งเอเลยคนนี้ปลาถึกโต้งฝนชาวโต้งเลยจยให้ชาวกุ๊กพาไปหาช้อนปลาเหระมุดจับเอาลุ้นนะช่ำปลานี่นะม่ได้ปลาจะไปยัง ครับเอารถเนาะเจ้าวกเนาะจับปลาเนาะเฮาจักหน่เนาะเอากิาวกาแดเอ c นี่เด้อผิงข้าวกันนํากันมาเด้ FC กินข้าวนกันกินข้าวนกันนี่ยังได้หันยังบ FC เลยปลาทปลาทอีเลยปลาทปลาโทรศัพท์บ่บ่แม่นปลาทบ ปลาทูเราไปเออภาษามันต่างสำเนียงเนาะก็คือทางเรืคือปลาทูพี่เนาะภาษาบ้านเฮาคือปลาทูเอามามามาเอาเข่าดวยเาลยเอายงน้องเลยว่าปลาทูระชับเจ็บฉี่ก็ชื่อเอาเลยเอาเก็บลงมื่ออืมมีข้าให้ไปพร้อมทุกคนเลยข้าวให้หรือข้าหน้าข้าหน้าบ่ข้าหน้าข้าหน้าเนาะเจ้าคุณผู้ยับยั้งขวีกบุ๋นเจ้ไกายไงบ่เออ ฉันซ้ำนี่ยังวอปโาเอ้ามุกแดงมาใช่รถได้ <c oughs> <อ>จะดอยจะดอยเดยอพี่้องยจะดอยคือกินเข่าแซบเนาะเอามามาทุกคนมากินฉาวน้ำกันทุกคนเลย <c oughs> เป็นอะไรถามกันว่าพ่อยังเจียวมันแช่แล้ว เจ้าย e ิ้มใช่หรือเปล่าตอนทำเจลนะยิ้มเลยยังถ้าย่างยิ้มเลยแซี่ยแล้วขอเพียงเจ้ายิ้มใช่แซี่ยรถเจ้าใส่ยังไงจะตทำแจวมาเนี่ยถักเตียมถักเตียมอืมฝั่งน ào อันนี้ปลาปลายังมันเจเอรอนี่นะปลาปุ๊กเอาปลาปุกทุกคนมาพี่น้องลงมือทำกันได้เหยแข่งเข่าได้หลยทำอยู่ วิปากุศบทแถีนี้บ่กันจบได้บ่ใช่ตง xem xem bạn nhẹ thì đắp cha lên, treo sào quốc bỏ àu thực phần đang giảm kinh đẻ nón cà xì nhỏ vậy thôi rồi เป็นตามปกตินี่เก็บเสลดบานเฮาพี่น้องแบบนี้แหละสาวลาวนี่ทีมงานเก็บกวาดเก็บกวาดเลื่นกลางนี่ครับว่นี่ใจดีหลายเนาะเนี่ยเอ๊ะจะปัดปัดเลยปัดเลยปัดเลยเอาบอกพี่น้องยันหลายเด้อสาวลาวทิมงา้ทุกคนเลยดุชาวโกงเนาะเป็นมีอายบ่ยอกเนาะทุกคน หากเราบ่อคืนคือหาก้อนนั่นได้หลยเธอแล้วมาแต่ก้าวคืนขนาด